สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ นุ้ยได้ทำคลิปสำหรับคนที่ทำงานอาชีพอิสระ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไปแล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากสมัครสามารถเลือกความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้ สาม ทางเลือกค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพจ และช่องให้นุ้ยด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ทางเลือกที่หนึ่ง จ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะคะ ทางเลือกที่สอง จ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และทางเลือกที่สาม จ่าย สามร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ทุกคนเราก็มาดูกันว่าผู้ประกันตนนะคะ ได้รับความคุ้มครองอะไรบ้างแต่ละทางเลือกนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะ กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย รับค่าทดแทนขาดรายได้ค่ะ เป็นผู้ป่วยในนะคะ นอนพักรักษาตัว หนึ่ง วันขึ้นไปค่ะ ทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง และทางเลือกที่สาม ก็เท่ากันนะคะ วันละ สามร้อย บาทค่ะ ผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาล มีใบรับรองแพทย์นะคะ ให้หยุด สาม วันขึ้นไป ทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง และทางเลือกที่สาม ได้เท่ากันค่ะ วันละ สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็เงื่อนไขการรับสิทธิ์ผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกหยุดรวมกันค่ะ ทางเลือกที่หนึ่ง และทางเลือกที่สอง ก็ได้เท่ากันค่ะ ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี ส่วนทางเลือกที่สามนะคะ ไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปีค่ะ สำหรับผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาลหยุดไม่เกิน สอง วันนะคะ ปีละไม่เกิน สาม ครั้ง ทางเลือกที่หนึ่ง และทางเลือกที่สองเนี่ยก็ได้ครั้งละ ห้าสิบ บาทเท่ากันค่ะ ส่วนทางเลือกที่สาม ไม่คุ้มครองค่ะ สอง กรณีทุพพลภาพรับเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้รายเดือน ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนนะคะ ทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง และทางเลือกที่สาม ก็ได้เท่ากันค่ะ ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นระยะเวลา ทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง ก็เท่ากันค่ะ เป็นระยะเวลา สิบห้า ปีนะคะ ส่วนทางเลือกที่สาม ตลอดชีวิตค่ะ เสียชีวิตระหว่างทุพพลภาพได้รับค่าทำศพนะคะ ทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง ก็ได้รับเท่ากัน สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่วนทางเลือกที่สาม ได้รับ ห้าหมื่น บาทค่ะ กรณีที่สาม กรณีเสียชีวิตได้รับเงินค่าทำศพ ผู้จัดการศพนะคะ ได้รับค่าทำศพ ทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองก็ได้เท่ากันค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนทางเลือกที่สามก็ได้ ห้าหมื่น บาทค่ะ และจ่ายเงินสมทบครบ หกสิบ เดือนก่อนเสียชีวิต ได้รับเงินเพิ่มนะคะ ทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สองได้เท่ากันค่ะ รับเพิ่ม แปดพัน บาท ส่วนทางเลือกที่สามไม่คุ้มครองค่ะ สี่ กรณีชราภาพได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผลนะคะ สะสมเงินบำเหน็จชราภาพเงินออมจากเงินสมทบเดือนละนะคะ ได้รับเงินเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีค่ะ และสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งไม่คุ้มครอง ทางเลือกที่สองได้ ห้าสิบ บาทค่ะ และทางเลือกที่สามได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน รับเงินเพิ่มนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองเนี่ยไม่คุ้มครองค่ะ ส่วนทางเลือกที่สามรับเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ผู้ประกันตนจ่ายเงินออมเพิ่มได้ไม่เกินเดือนละเท่านี้นะคะ ในทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยไม่สามารถทำได้ค่ะ ก็คือไม่คุ้มครองนะคะ ทางเลือกที่สองและทางเลือกที่สามเนี่ยสามารถออมเพิ่มได้ค่ะ ก็คือเดือนละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ กรณีที่ห้า กรณีสงเคราะห์บุตรได้รับเงินรายเดือนนะคะ ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรแรกเกิดถึงอายุ หก ปีบริบูรณ์นะคะ ต้องจ่ายเงินสมทบ ยี่สิบสี่ ใน สามสิบหก เดือนค่ะ ทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองเนี่ยไม่คุ้มครองนะคะ ส่วนทางเลือกที่สามก็ได้คนละ สองร้อย บาทค่ะ คราวละไม่เกิน สอง คนค่ะ ทุกคนสามารถสมัครมาตรา สี่สิบ นะคะ ได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขา ธนาคารธกสทุกสาขา Big C Super Center เว็บไซต์ของประกันสังคมค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สายด่วนประกันสังคมค่ะ เครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศ ช่องทางการชำระเงินสมทบนะคะ สามารถหักบัญชีเงินฝากหรือจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ค่ะ ก็ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารทหารไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารธนาชาติ ธนาคารธกส เคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะ และเซนเพย์ ห้างเทสโก้โลตัส ตู้บุญเติม และบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ทราบความคุ้มครองของแต่ละทางเลือกแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจทางเลือกไหนก็สามารถสมัครได้ค่ะ คลิปนี้นุ้ยต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย